นี้นะคะบีจะมารีวิวนะคะการฉีดวัคซีนนะคะ วันนี้บีได้คิวฉีดวัคซีนนะคะ ก็ขั้นตอนเริ่มแรกนะคะ ก็คือลง เช็คสิทธิ์นะคะกับแอปหมอพร้อม พอกระบวนการ ลงทะเบียนก่อนนะคะ อย่างแรกพอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเราก็คลิกเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ในแอปในเรื่องของรับวัคซีนนะคะ แล้วเขาก็จะเช็คสิทธิ์ประมวลผลนะคะ ก็รอนิดนึงนะคะ ดังนั้นพอสิทธิ์เราได้เขาก็จะขึ้นสิทธิ์ว่าเราอะได้ที่ไหน แล้วก็ให้เราลงทะเบียนจองเวลาวันที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอทุกอย่างเสร็จแล้ว ก็มาถึงการเตรียมตัวนะคะ ซึ่งบีได้สิทธิ์วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะ บีก็ได้ข้อมูลจาก หน่วยงานที่แจ้งบีนะคะ ว่าให้เตรียมตัวอย่างเช่นก่อนฉีดนะคะ ต้องทานน้ำอย่างน้อยหนึ่งลิตรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ทานกาแฟไม่ทานยาแก้ไมเกรนหรือกลุ่มยาที่เอ่อเกี่ยวกับ เหมือน ระบบประสาทอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงข้อมูลเพิ่มเติมนี้จะพยายามหารวบรวมมาเขียนใต้คอมเมนต์ของคลิปนะคะ ถ้าตอนฉีดเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าถ่ายคลิปได้ไหมถ้าถ่ายได้จะถ่ายนะคะ ถ้าถ่ายไม่ได้ก็จะขออนุญาตอธิบายรวบเดียวว่าหลังฉีดเป็นยังไงนะคะ ยังไงก็รอติดตามชมนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ <coughs> จะ มาเล่าตั้งแต่กระบวนการแรกเลยนะคะ ก่อนที่จะได้รับ การฉีดวัคซีนนะคะ คืออย่างแรกเลยคือทางหน่วยงานนะคะ <coughs> เขาก็จะแนะนำให้ท่านโหลดแอปนี้ค่ะ เห็นไหม แอป หมอพร้อมนะคะ ซึ่ง ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือให้กดตรงนี้ค่ะ วัคซีน ปึ๊บ อ่า คราวนี้เขาก็จะให้ถามว่าเป็นการ อนุญาตให้ส่งข้อความใช่ไหม อย่างเงี้ย เราก็กดอนุญาตไป พอกดอนุญาตปุ๊บ ขั้นตอนต่อมานะคะ สำหรับที่คนที่ยังไม่ลงทะเบียนเลย เขาก็จะมีเงื่อนไขตึ๊ดๆๆ ซึ่งยาวมาก เอาจริง ไม่อ่าน <laughs> ยาวมาก อ่านไม่ไหว รีบ ปุ๊บ กดยอมรับค่ะ พอกดยอมรับปุ๊บ เขาก็จะมายินยอมให้หมอพร้อม ส่งข้อมูลส่วนตัวบุคคลให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เราจำเป็นต้องจัดเก็บชื่อ ตึ๊ดๆๆ ตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อ่า ยอมยินยอม เราก็กดยินยอมไปนะคะ เขาจะให้กดยินยอม เรากดยินยอมปุ๊บ เขาก็จะ คนที่ยังไม่เคยลงทะเบียน เขา เรา เขาก็จะให้ลงทะเบียน ปุ๊บ เห็นไหมเอ่ย แสงจ้าไป อ่ะ ก็จะมีกรอกชื่อเลขที่บัตรประชาชนนะคะ แล้วก็บันทึกปุ๊บ มันก็จะลงทะเบียนเสร็จก็ปิดหน้านั้นได้ อ่า อย่างสมมติเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ ลงทะเบียนเสร็จแล้ว คือคุณก็เข้ามาที่วัคซีน เหมือนเดิม แล้วเขาก็จะคำชี้แจงการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า การได้รับวัคซีนจำนวนสองครั้งลดอาการรุนแรงของโรค มีภูมิคุ้มกันของร่างกายจะสร้างขึ้นประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์หลังฉีด หลังฉีดวัคซีนแล้วควรสวมหน้ากากอนามัยรักษาระยะห่างเขาก็แบบ แต่ถ้าเกิดอาการไม่พึงประสงค์ผื่นอื่นๆอะไรเงี้ย คือเหมือนรับทราบไหมอะไรเงี้ยนะคะ เรากดรับทราบ พอกดรับทราบปุ๊บ เขาก็รายชื่อกลุ่มเป้าหมายการรับวัคซีนระยะที่หนึ่ง เขาก็จะบอกว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์และพื้นที่ระบาดก่อน กรณีไม่พบรายชื่อของท่านในระบบท่านจะได้รับวัคซีนในระยะถัดไป หากท่านมีความเสี่ยงโดยป่วยเป็นโรคดังต่อไปนี้ เช่นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหัวใจไตเรื้อรังระยะที่ห้าหลอดเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ติดต่อสาธารณสุขใกล้บ้านท่านนะคะ อะไรอย่างเงี้ย คืออย่าง อย่างของบีนะคะ บีมีรายชื่ออยู่ ก็คลิกเข้าไป ก็จะมีเป็นแบบประเมินนะคะ ที่บีทำ ซึ่ง เอ่อ ก็จะมีเหมือนคลิกว่าก่อนทำแบบสอบถามนะคะ ว่าถ้าอายุต่ำกว่า สิบแปด ไหม ท่านมีอาการดังต่อไปนี้ไหม เช่นมีอาการแบบเป็นเคยแพ้วัคซีนอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ หรือไปตั้งครรภ์ไหม เคยได้รับการถ่ายเลือดพลาสมามาไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติเราไม่มีอาการเหล่านั้นนะคะ ไม่ต้องติ๊กอะไรเลย แล้วกดบันทึกปุ๊บ มันก็จะตรวจสอบสิทธิ์ในแอปนะคะ อาจจะช้านิดนึง พอตรวจสอบสิทธิ์เสร็จปุ๊บ คุณก็รอ พอมันขึ้นเขาจะแจ้งเลย ถ้าเรามีสิทธิ์ เขาจะแจ้งว่าคุณมีสิทธิ์ที่ไปรับวัคซีนที่นี่ที่นี่ หน่วยงานนี้ หน่วยงานนั้น เอ่อ ประเภทคุณคือประเภทไหน บุคคล บุคลากรทางการแพทย์ หรืออยู่ในพื้นที่โรคระบาดอะไรก็แล้วแต่ประมาณนั้นๆนะคะ เอ่อ ของบีนะคะ ก็จะขึ้นเป็นประเภทบุคลากรทางการแพทย์นะคะ แล้วก็พอเสร็จปุ๊บ บีก็คลิก เขาก็จะมีให้เลือกวัน วันที่จะรับวัคซีนนะคะ แล้วก็เวลา แล้วก็ อ๋อ เขาจะให้จองก่อนนะคะ เรากดยืนยันจองปุ๊บ กดวันปุ๊บ จองยืนยันเสร็จ อะไรประมาณนี้ โปรแกรมนะคะ แล้วพอมาถึงวันที่เรามาฉีดวัคซีนปุ๊บ เราก็เตรียมตัว อย่างที่บอกตอนต้นนะคะ ว่ากินทานน้ำ ไม่ทานยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมาถึงปุ๊บขั้นตอนแรก อันนี้บิ๊จะไล่เป็น step นะคะ ส่วนบิ๊จะ insert เป็นภาพข้างๆให้ ขั้นตอนแรกก็คือ ก็จะมาถึงก็เราก็จะตรวจสอบสิทธิ์ก่อนในระบบ ยื่นบัตรประชาชนนะคะ แล้วเขาก็จะมีแบบฟอร์มใบยินยอมการบริการฉีดวัคซีนให้นะคะ ว่าแบบ ก็เซ็นยินยอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนรับทราบว่าอาจจะมีผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะเซ็นยินยอมเสร็จปุ๊บเขาก็ให้คุณไปวัดความดัน แล้วก็วัดความดันแล้วก็เอ่อ ดูชีพจรการเต้นของหัวใจนะคะ แล้วก็วัดไข้ว่าคุณมีไข้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอวัดเสร็จปุ๊บ เราก็เอาเอกสารวัดส่วนสูงน้ำหนักด้วยนะคะ เอาเอกสารจากเจ้าที่พยาบาลปุ๊บแล้วแล้วเราก็ไปยื่นที่เคาน์เตอร์ แล้วเขาก็จะ เอ่อของไอ้ process ที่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 ของบินนะคะ ก็คือก็จะเอาเอกสารเนี้ยค่ะ ว่าแบบเหมือนโอเคผ่านคัดกรองเบื้องต้นแล้วนะคะ ว่าไม่มีไข้ไม่ความดันปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อเราก็ไปรับวัคซีนมาเพื่อที่จะไปรอคิวฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอ พอรับวัคซีนปุ๊บเราก็ไปฉีดยา ก็ ฉีดยาข้างที่ไม่ถนัดก็คือข้างนี้ของมิฉีดข้างนี้ยังยังยัง นะคะที่เห็นนะคะพอฉีดยาเสร็จปุ๊บนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เจ้าหน้าที่ก็จะก็พยาบาลนะคะ ที่ฉีดยาก็จะบอกว่าให้รอสักครู่นะคะ ก็จะแจ้งข้อมูล ก็คือข้อมูลที่จะเราจะแจ้งก็คือบอกเวลาที่เราจะต้องนั่งรอ เพื่อจะดูอาการ ก็คือเขาจะทำเป็น dispensing อะค่ะ เป็นห้องสำหรับนั่งรอ สามสิบ นาทีของมิ้นนะคะ ก็เข้าไปนั่งรอ ซึ่ง เอ่อเจ้าหน้าที่ที่ฉีดยาค่ะ พยาบาลก็จะแจ้งว่าเวลาที่จะหมดเวลาที่คุณจะดูเฝ้าดูอาการก็คืออย่างของบิ๊เป็นบ่ายสามห้าสิบ ก็คือให้ดูเวลาบ่ายสามห้าสิบคุณไม่มีอาการก็ ก็เดินออกมามารับบัตรนัด เพื่อที่จะมาฉีดวัคซีนครั้งต่อไปคือครั้งที่สองของบิ๊เป็นสิบสี่พฤษภานะคะ ก็โพแต่ก่อนที่จะได้รับบัตรนัดนะคะ เขาก็เหมือนหลังจาก สามสิบ นาทีแล้วอะค่ะ ไม่ใช่กลับได้เลยนะคะ เราก็ยังต้อง วัดไข้ วัดความดัน อีกรอบหนึ่งเป็นรอบ final สุดท้ายว่าเราโอเคนะ ผ่านไป สามสิบ นาทีแล้วคุณไม่มีอะไร ความดันคุณปกติไม่ขึ้นไม่แตะอะไรไม่มีความ เขาเรียกว่าก็คือดูแล้วอาการปกติ ไม่มีอาการแบบมีมีความเสี่ยงหรือมีมีอาการผิดปกติอะไรอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ให้บัตรบัตรนัดคุณแล้วก็ก็ให้คุณกลับ กลับบ้านได้นะคะ process ก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ให้ดูจึ้ง เขาจะดูข้าง เขาเรียกว่าเขาจะฉีดข้างที่เราไม่ถนัดมีถนัดขวานะคะ ก็จะฉีดด้านซ้ายนะคะ ซึ่งถามว่าตอนนี้มีอาการไหมผ่านมา ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ไม่มีอาการเลยค่ะ แข็งแรง ไม่มีอาการเลยค่ะ ไม่ปวดไม่อะไรนะคะ ไม่มืออ่อนแรงนะคะ ยกของหนักได้นะคะ ดันรถได้ปึ๊บ ดันได้ค่ะ การปกติดีเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ณ ตอนนี้นะคะ เขาให้เรารอประมาณสักสามสิบนาทีนะคะ ดูอาการว่าแต่ละท่านที่ฉีดไปแล้วอะ มีอาการแบบ ผลข้างเคียงยังไงนะคะ อืม แต่เรียกว่าบีคงไม่มีแล้วค่ะ เพราะผ่านมาประมาณสิบห้านาทีแล้ว ก็ยังไม่มีอะไรเลย ก็ยังแบบปกติดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เมื่อกี้คุยกับพยาบาลนะคะ น้องพยาบาลบอกว่าเขาพยายามที่จะ ฉีดยาโดยวิธีการเดินยาให้ช้านิดนึงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เราปวด ถ้าเดินยาเร็วเราอาจจะปวดอย่างนี้ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวจะรีวิว สักประมาณผ่านไปคืนนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าถึงห้องแล้วจะ ถ่ายคลิปเพิ่มนะคะ ว่า ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วมีอะไรอีกไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้คือเข็มแรกนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอเค
ตอนนี้ก็ กลับถึงที่พักแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่ อ่า สองทุ่มแล้วนะคะ ตอนที่เราฉีดวัคซีนก็คือ ประมาณบ่ายสามโมงนะคะ แล้วก็รอดูอาการถึงบ่ายสามโมงห้าสิบนะคะ ก็จะมีรายละเอียด ให้ติดกลับมาให้เป็นบัตรบันทึกข้อมูลการฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่งครั้งต่อไป เราจะฉีดเข็มที่สองนะคะ วันที่ สิบสี่ พฤษภาเดี๋ยวเราจะ รีวิวอีก ครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้อาการนะคะ โดยทั่วไปก็ไม่มีอะไร ก็ ก็รู้สึก ถามว่าแบบก็มีปวดนิดนึงอะค่ะ ตรงที่ฉีดแบบตึงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ถึงกับแบบ มีอาการอื่นๆที่เขาจะมีแบบ ข้อมูลให้มา เห็นไหมคะ ก็คือแบบ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ หากมีอาการดังต่อไปนี้ หลังได้ฉีดรับวัคซีน ให้รีบพบแพทย์ณสถานพยาบาลใกล้บ้าน ก็คือมีอาการไข้ปวดหัว ปอดบวมแดง บริเวณ อ๋อ ปวดบวมแดง บริเวณที่ฉีดวัคซีน หมายถึงว่าปวดบวมแดงที่ เดี๋ยวก่อนนะคะ ขออนุญาตดูก่อน มันก็ไม่บวมนะคะ เนี่ยค่ะ ปกติบวมไหมอะ ไม่รู้อะ ก็ไม่ ไม่ ไม่มี ก็มีปวดนิดนึง แต่ไม่บวมนะคะ อ่อนเพลียไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปวดเมื่อยก็อาจจะนิดหน่อย คลื่นไส้อาเจียน อาการอื่นเช่นท้องเสียอะไรอย่างเงี้ย ให้รีบมาพบแพทย์นะคะ หรือแบบ กลับไปที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่านนะคะ โอเค ก็ ณ ตอนนี้ก็ไม่มีอาการอื่นๆนะคะ แต่คราวนี้วิจะ ตอนต้นนะคะไม่ได้อัดคลิป คือจริงๆเรามีคำแนะนำอะค่ะ จากทีมแพทย์ก็คือก่อนฉีดวัคซีนนะคะ ก็คือเขาอยากให้ นอนให้เพียงพอ ดื่มน้ำเปล่าให้สะอาดประมาณแบบ หนึ่งลิตรก่อนเข้ารับบริการฉีดวัคซีนนะคะ บีก็ทำตามทุกอย่าง งดรับประทานเครื่องดื่มชากาแฟก่อนเข้ารับรับบริการฉีดวัคซีนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เออเขาก็ที่ที่ทราบกันนะคะ ถ้าอ่านข่าวก็ไม่อยากให้แบบ ทานเอ่อยา แก้ไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะ เกิดผลข้างเคียงได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้บีก็ตอนนี้ก็คือเนี่ยสั่งอาหารมากิน ก็กินได้ปกติ นะคะ คราวนี้ อืม แล้วก็อาการอื่นก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็คือปกติมาก คือ อาจจะมีเจ็บ อันนี้คือบอกตรงคือมีปวดนิดหน่อยตรงบริเวณที่ฉีด แต่ไม่ได้แบบรู้สึกว่าแบบ ทนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ จากที่ได้ยินมาก็สอบถามแล้วก็อ่านข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตอะไรมาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะต้องออกตัวก่อน แต่คือก็อ่านจากข้อมูลทางทางกระทรวงอะไรหลายๆที่นะคะ จากคุณหมอที่พูดเองบ้างอะไรเนี่ยค่ะ จะ คาดการณ์ว่าคนที่มีอาการผลข้างเคียงอาจจะ เกิดได้จากสาเหตุจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ มีโรคประจำตัวที่ตัวเองไม่รู้ก็มีน้ำหนักเกินอะไรเงี้ย ก็อาจจะเกิดวิงเวียนศีรษะได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ บิ๊ว่า หรืออายุมาก หรือความเป็นโรคความดันอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือพูดง่ายๆว่า ถ้ามีโรคประจำตัว หรือถ้าตัวเองไม่มั่นใจว่าร่างกายตัวเองแบบแข็งแรงดีที่จะรับวัคซีน บิ๊ก็แนะนำว่า อาจจะยังไม่ต้องไหมอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะรอไปก่อนให้ร่างกายพร้อมอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า คืออย่างบิ๊เนี่ยค่ะ บิ๊ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกปีนะคะ ซึ่งเวลาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่อันเนี้ย ก็คล้ายๆความรู้สึกบิ๊เองนะคะ ความความคิดเห็นส่วนตัวว่ามันคล้ายวัคซีนไข้หวัดใหญ่มากๆเลย ก็คือมันจะมีอาการแบบปวด แล้วก็ของบิ๊น่ะ ตอนฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่คือเป็นไข้เลยนะคะ ประมาณวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กินยาพาราก็หายไปปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวร้อน แต่ก็ไม่มีการตัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนแบบระบมอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณ สองสาม วัน ตรงที่บริเวณที่ฉีดนะ ตอนฉีดไข้หวัดใหญ่นะคะ อย่างปีล่าสุดที่ฉีดมา ก็เป็นนะคะ ไข้หวัดใหญ่ บิ๊ฉีดประมาณ เอ่อ กลางปี กลางปีที่แล้ว ปีนี้ยังไม่ได้ฉีด อืม ประมาณนั้นนะคะ ยังไงก็ถ้าสงสัยอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ถามได้นะคะ ถ้าสามารถตอบได้หรือสามารถหาข้อมูลในคำตอบของแต่ละท่านได้ก็ ก็จะช่วยตอบนะคะ ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ ทานน้ำเยอะๆ ใส่แมส ล้างมือบ่อยๆนะคะ นะคะ โอเค ขอจบรีวิววันแรกของการฉีดวัคซีนนะคะ ของบีฉีด Sinovac นะคะ ก็คือถ้ามีคนสงสัยก็อย่างที่บอกถามได้ค่ะ จะตอบให้ทุกคำถามเลย บ๊ายบาย